Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
เมื่ออากาศประเทศไทยก้าวสู่สภาวะหน้าร้อนที่ร้อนที่สุด โอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้ สวัสดีครับออมเล็ต เฮ้ย สวัสดีครับน้องเชเบตน้องเชเบตร้อนไหม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรกินในเซเว่นเย็นๆแก้กระหายดีกว่า ไป แค่เข้ามาในเซเว่นจากอากาศที่ร้อนก็กลายเป็น เย็นสบายเลยนะ แล้วอากาศเย็นๆนี้ถ้าออกไปมันก็ร้อนอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราออกไปแล้วต้องกินอะไรดี อ้าวเพิ่งตื่นลืมไปขอโทษครับอ่ะอ่ะอ่ะไอติมดีกว่ามาให้ดูไอติมเลยดีกว่า วันนี้เราจะมาหาไอติมกินในเซเว่นแก้ดับกระหายนะครับ วันนี้ เซเว่นสาขานี้นะ อยู่ในปั๊มนะครับ มีแค่สองตู้เองนะ
อันนี้
อุ้ย
สีโปรด
อันเนี้ยพ่อเอ็มบอกเลยว่ามันเป็นไอติมที่เป็นนมนมครีมครีมเนี่ย พอกินเสร็จนะ เราจะหนืดคอมันจะไม่สดชื่น เพราะฉะนั้นหาไอติมที่เป็นผลไม้ อ่ะโจทย์วันนี้คือไอติมที่เป็นผลไม้กินแล้วสดชื่นเหรอ ไอติมอะไรที่เป็นผลไม้อะลองเลือก ถ้าเป็นครีมครีมนมนมช็อกโกแลตอะกินแล้วมันจะหนืดคอนะ เนี่ยอย่างเงี้ยสดชื่นเนี่ยพวกผลไม้เนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยสดชื่นเห็นไหมเห็นไหมอ่ะลองดูอีกตู้ดิ
เนี่ย
อันนี้ช็อกโกแลตมันจะหนืดคอ มันจะเหนียวมันจะไม่สดชื่น แต่ดูดิมีไหม
และสตรอเบอรี่อ่ะ
อุ้ยสตรอเบอรี่โยเกิร์ตก็สดชื่นอยู่นะ
อันนี้อะคะ
อันนี้เผือกก็ไม่สดชื่นเท่าไหร่เพราะมันเป็นกะทินะครับ
และเนี่ย
อันนั้นโบราณไม่สดชื่น
ออมเล็ตจะเอาผีเสื้อ
เอาน้องเชเบตเอาอะไร
แต่ออมเล็ตจะเอา
ลองสตรอเบอรี่โยเกิร์ตไหมน้องเชเบตนี่อันเนี้ย
ออมเล็ตเนี่ย
อันนี้เอาไหมลองไหมนี่อันนี้น่าลองนะแมว ของแม่อูได้อะไรครับ
แม่โอได้ถั่วดำ
ถั่วดำปะ
ของพ่อเอ็มจะเป็นทุเรียน
ทุเรียนนะครับผม อ่ะของออมเล็ตได้ยัง
อันนี้
ออมเล็ตลองป๊อปคอร์นไหมเฮ้ยป๊อปคอร์นน่าลองอ่ะอุ้ยโอ้ยออมเล็ตได้ป๊อปคอร์นนะเอาแล้วนะครับน้องเชเบตก็ได้โอริโอนะของพี่ออมเล็ตได้คอนเนโต้ที่เป็น
ป๊อปคอร์นไหมคะ
ป๊อปคอร์นเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ต้องไปลองไปไปจ่ายเงินดีกว่าเดี๋ยวละลาย
เดี๋ยวเรามานั่งกินตรงนี้กันไหม
โอ้ย เราถ้าเราไปนั่งกินข้างนอกมันจะละลายไวเดี๋ยวเราจะกินในเซเว่นเลยนะครับผม ฮัลโหลฮัลโหลอยู่นั่นแหละฮัลโหลอ่ะ เอาออมเล็ตอะไรอ่ะ อ๋อฮัลโหลฮะไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่โทรศัพท์ <laughs> เห็นเขาฮัลโหล welcome ออมเล็ตก็เลยฮัลโหลโทร มันมันเป็นรองเท้ามันไม่ใช่มือถือ ไปไปจองที่ไปเห็นมีเก้าอี้เก้าอี้เดียวเองอะมาก็เจอกับ มันเหมือนป๊อปคอร์นก็ไม่ใช่อ่ะแม่โอ มันเป็นเม็ดอะไรไม่รู้อ่ะ
อร่อยหรือเปล่า
ไม่รู้อร่อยหรอ
พ่อเอ็ม
อุ้ยโอริโออันใหญ่มาก
อุ้ยน่ากินมากจะไปลองชิมเลยลูก
เฮ้ยน่ากินมากเหมือนแซนด์วิชเลยอ่ะของน้องเชเบต
โอ้กินเหมือนข้าวโพดอะ
ไหนเชเบตลองกัดดิ อือหือของออมเล็ตอะ
ไม่อยากกินแล้ว
อะไรอ่ะมันเป็น
กินเหมือนข้าวโพดตอนนั้นเลย
<laughs>
กินไปก่อนลูก
ป๊อปคอร์นก็คือข้าวโพด
อุ้ยหอมมันเป็นข้าวโพดไง
แลกกับมาม่าไหมล่ะ แลกกับมาม่าโอ้ย
หมดเลยเอาไปเลยหมดเลย
เอาซื้อแล้วไม่กิน
ทำไงดีพ่อเอ็ม
ก็อดกินยังไม่ลองฝืนกินดูก่อนไม่ลองกัดสักคำหนึ่งไหนขอดมหน่อยนะ ยังไม่พี่ออมเล็ตนะครับเขาไม่ชอบกินข้าวโพดนะครับแค่ได้กลิ่นที่มาจากป๊อปคอร์นนี่เขาก็ไม่เอาแล้วนะครับกัดดูก่อน
เหมือนเดิม
ลองกัดก่อนกัดนิดเดียวกัดเหลืองๆนิดเดียวเสียดายเนี่ยเพื่อนๆไม่มีโอกาสกินเลยนะเร็วกัด
กรอบก่อน
กินได้ไหมฝืนกินเนาะ
ฝืนเอาลองเอาฝืน
ฝืนฝืนกินเอา
สักแป๊บหนึ่งซื้อให้ใหม่ถ้าฝืนเอ็มเอาถ้าฝืนแล้วจะซื้อให้
อ่าเดี๋ยวไปเอาไปซื้อใหม่ ป๊อปคอร์นมันก็ทำมาจากข้าวโพดมันก็ต้องมีกลิ่นข้าวโพดหน่อย <laughs> ซื้อใหม่อะดิ โอ้ยออมเล็ตนะเสียดายอะ
ไงดีพ่อเอ็ม
ก็ให้พ่อเอ็มไงอันนี้ไปกินที่บ้าน
มันมันละลายสิโอ้โห แม่ก็ต้องไปซื้อใหม่แล้วแหละตามใจลูกหน่อยไป
ต้องซื้อใหม่เหรอ
ปิดเทอมแล้วไปไปเลือกเร็วๆ ซื้อใหม่นะครับอันนี้ออมเล็ตไม่กินนะโอ้ย เมื่อออมเล็ตไม่กินพ่อเอ็มก็ต้องมากินเองเป็นรสคาราเมลอร่อยมาก แล้วลองชิมดูดิฮะ คาราเมลไม่มีข้าวโพดอะไรเลยออมเล็ตเขาไม่ชอบข้าวโพด น้องเชเบตอร่อยไหมคะ
อร่อยนะ
อืมทุเรียนอร่อยไหม
อร่อยมาก
ที่พ่อเอ็มเลือกมา สรุปพ่อเอ็มอดกิน อืมทุเรียนดูดิเป็นเกล็ดเลยร้อนมากเลยนะแม่ช่วงนี้เนาะ <laughs> จบที่ไอติมผีเสื้อ โอ้โห โอ้โหน่าสงสารมาก น่าสงสารมากเลยอ่ะ
มาม่าอยากกินอร่อยมาก
พอเอ็มดูนะเขาบอกให้แม่อูชิมเพราะว่าอะไรรู้ปะเขาอิ่ม สงสัยเราต้องเหมาของลูกแล้วแหละป๊า
เอางี้ออมเล็ตหักผีเสื้อให้น้องครึ่งหนึ่งแล้วออมเล็ตเอาโอริโอไปเอาไหม เอออ่ะเอาผีเสื้อไปดีกว่าผีเสื้อสดชื่นเห็นไหมพ่อเอ็มบอกแล้วว่ามันเหนียวคอ
Okay.
เยี่ยมเลย
นี่ไงคราวนี้โชคก็เข้าข้างแล้ว
สลับกันกิน
ตอนแรกกำลังจะว่าออมเล็ตนะได้กินผีเสื้อแค่สิบบาทสุดท้ายน้องก็ให้กิน
ดีใจไหมดีใจไหมลูก
ดีใจไหมฟินเลยไหม อืมฟินฟินฟิน
ส่วนน้องก็เลียเพลินเลย
ส่วนน้องเชเบตก็กินอะไรแบบนี้ไปแหละเนาะ <laughs> ช่วงนี้อากาศร้อนอย่าไปตากแดดนะรู้ไหมมันจะไม่สบายนะคะ
ชอบกินไอติม
อ๋อหนูชอบกินผีเสื้อแล้วไม่บอกแต่แรกล่ะให้แม่อูซื้อแพงๆนะวันนี้หมดไปกี่บาทครับไอติมทั้งหมดนี้ เกือบสองร้อยแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมโอ้โหอากาศร้อนนะครับต้องยอม
แต่หนูมองไม่เห็นเสื้ออะ
เอ้ยออมเล็ตก็กินให้อร่อยนะเดี๋ยวเราไปขึ้นรถนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปกินไอติมของออมเล็ตที่เหลือก่อนนะครับ
ส่งไอติมให้เร็วส่งไอติมให้พ่อเอ็มเร็ว
อือหืออือหืออือหือปาร์ตี้ไอติมปาร์ตี้ไอติม ชนแยกย้ายกินก่อนนะครับก็ออกมากินข้างนอกนะครับเพราะว่ามันเลอะเทอะมากเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถของเรากลับนะครับตอนนี้ก็ยังอีกไกลนะ นี่ขนาดเย็นแล้วนะครับอากาศก็ยังร้อนอยู่เลยนะ เป็นไงเด็กๆอร่อยไหมครับกินไอติมวันนี้ พ่อแม่ก็ตามใจเต็มที่นะครับ ช่วงปิดเทอมแบบนี้นะ หมดยัง หมดแล้วเราไปทิ้งขยะนะคะ อย่าทิ้งเรี่ยราดนะ คลิปนี้พ่อเอ็มกับออมเล็ตแล้วก็เจเบตขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปเลยไปทิ้งขยะ เก่งมากครับ แม่ก็เตรียมน้ำเตรียมอะไรมาให้นะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางต่อนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับที่เลี้ยงพวกเรา ฮู้ร้อนจัง